กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะ เอ็น เค
ครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะไม่สบายป่วยบ่อยหรือรักษาอยู่หรือว่าหายจากการป่วยแล้วก็ยังทานได้นะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค เพราะว่ามีเคอร์ซิตินนะฮะเคอร์ซิตินเป็นอะไรมันสำคัญต่อร่างกายยังไง และทำไมเราต้องทานเรามี call center ที่จะมาตอบคำถามบอกคุณแล้วกันนะคะชื่อพี่ปานเพราะว่าตอนนี้พี่ปานบอกว่ากาแฟขายดีมาก
อืม
เมื่อเช้าเจอพี่ปานข้างล่างบอกว่ากาแฟแบบยอดถล่มทลายผลิตไม่ทัน
อืม
นะฮะเขาบอกขายดีมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขายดีก็คือ
อืม
เอ็น เค ของเราเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะรายละเอียดคุณโทรหา
อืม
call center ของเราค่ะ
ครับวันนี้นะครับหนึ่งกล่องมีหกสิบเม็ดด้วยกันทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดนะครับหนึ่งกล่องในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อสองกล่องราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับโทรเลยเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับหรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะจ๊ะแล้วก็เบอร์นี้ คิว อาร์ Code นี้ใช้ในการโปรปีใหม่ได้นะครับกับสิ้นปีนี้นะครับซื้อครบ
ค่ะ
สองพัน บาทเนี่ยได้ผ้าขนหนูเป็นทรงตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักหลากหลายสีสันนะจ๊ะไปเลยซื้อครบ สองพัน บาทนะครับ
ค่ะ
อ่ะมาในช่วงนี้ไปดูคุณแมท ภีรนีย์จบคดีแล้วคุณแม่ ที่เอาเรื่องเกรียนคีย์บอร์ดนะฮะแล้วก็ในกรณีที่โดนเกรียนคีย์บอร์ดนะว่าด่าทอแล้วก็หมิ่นประมาทไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จบเรื่องจบราวสักทีที่คาราคาซังมานานนะฮะสำหรับนางเอกสาวนะครับอย่างแมท ภีรนีย์คงไทยเองเอาจริงฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดคอมเมนต์สร้างความเสียหายครับจนเกิดนะฮะเขาเรียกว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับแล้วก็ทนเจ็บปวดกับคำด่าทอมานาน
ทนายนิด้าใช่ไหมอ๋อ
ใช่แล้ว ล่าสุดทนายนิด้าเองครับก็ที่ดูแลคดีดังกล่าวออกมาโพสต์ข้อความขอโทษจากเคสสุดท้ายและก็นะครับเผยว่านางเอกสาวได้จบทุกคดีที่ฟ้องแล้วและยังได้ลดค่าเสียหายนะให้กับทุกเคสด้วยโดยระบุข้อความแบบนี้นะบอกว่าจบสิ้นกระบวนการทุกอย่างทุกคดีที่ฟ้องให้น้องแมท ภีรนีย์ครบถ้วนหมดแล้วคดีนี้เป็นคดีสุดท้ายสำหรับคนที่เสพข่าวเยอะๆแล้วใช้อารมณ์นำสติอย่างไรก็ตามพี่นิด้าขอขอบคุณที่จำเลยอ่ะคิดได้ว่าไม่สมควรเลยนะครับและก็ปลอว่าไม่ต้องคอมเมนต์ต่อว่าเขานะคะเพราะวันนี้เขาได้มาแสดงคำขอโทษกับน้องแมทอย่างที่เชื่อได้ว่ามาจากใจจริงและน้องแมทก็ได้รับคำขอโทษนั้นไว้แล้วอย่างเต็มใจเช่นกันและก็ได้ถอนฟ้องให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โพสต์นะครับอีกรูปหนึ่งนะครับเป็นโพสต์ภาพคู่กับคุณแมทนี่แหละ
ค่ะ
พร้อมกับการนะฮะบอกว่าเนี่ยฉันปวดกระบาลกับแมท ภีรนีย์มากนะเขาจะจ่ายให้สามแสนแมทก็จะเอาสองแสนเขาจะจ่ายให้แสนห้าแมทก็จะเอาหนึ่งแสนพี่นีด้าต่อเพิ่มให้เอาไหมแมทบอกไม่เอาเป็นอย่างนี้แทบทุกเคสจริงๆใครจะมองแมทยังไงไม่รู้แต่พี่นิด้าเห็นถึงความน่ารักจิตใจดีของแมทอย่างเต็มเปี่ยมรักที่สุดค่ะความเป็นแมท
เอา อ๋อ เออ เขาฟ้องเพื่อความยุติธรรมไง
ภีรนีย์นะครับ
ค่ะนะคะ
เออนะฮะเขาก็
อ่า
ขาดแบบว่าขนาดทนายเนี่ยจะเรียกเพิ่มให้นะสาวแมทยังไม่เอาเพิ่มเลยนะฮะ
อ๋อ
ถ้าเป็นเคสอื่นนี่คงเรียกเต็มที่ไปแล้วมั้งบอกว่าเอาอีกได้
เออ เธอว่ารูปนี้มันเป็นหลุดของนักร้องอเมริกันจริงหรือเปล่า
ใครยะ
เนี่ย
แล้วเขาคือนักร้องคนไหนอะ
เดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอฟังเธอว่าหลุดจริงหรือหรือตัดต่อ
ไหนล่ะโอ๊ยอย่างเงี้ยตัดแน่ตัดต่อแน่นอน
ใช่ไหม
อืมอีประเภทกลับกล้องหลังเนี่ยพัด
เออ เออ คือเขาถ่ายหน้าเป็นชาลีพุทธไง
อืม
แล้วก็กลับกล้องหลังก็ไม่เออเป็นชาลีอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่แน่นอน เป็นชาลีอังเกิล
คนเราก็เยี่ยเนาะ มึงอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เออ
เออนะฮะ
นะฮะ
อ่ะจบไปสำหรับสาวแมทนะ
ใช่ค่ะ
อย่าไปคอมมงคอมเมนต์มั่วนะเดี๋ยวจะโดนฟ้องกันไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็แล้วแต่นะครับ
อันนี้บอกตัวเองหรือบอกใครอ๋อค่ะ
บอกตัวเองนี่แหละเพราะตัวเองชอบไปด่าเขา
ค่ะ
นะแล้วแม่ก็เหมือนกันระวังนะ
กูไม่เคยด่าค่ะ
เออ
ไม่เคยด่าน้องเขาค่ะ
ระวังเหอะนะฮะอีโพล่าสุดเดี๋ยวก็ระวังเหอะ
ใครอ่ะ
แล้วก็แม่โพล่าสุดนี่ไง
อ๋อโพสอ๋อฟ้องเลยรีบฟ้องกูจะได้ฟ้องกลับเออ
เออ เออนะฮะ อ่ะคุณผู้ชมครับไปดูคุณหญิงแมงมุมดีกว่านะครับ
เออเป็นยังไงบ้าง
ดีใจกลับมาทำละครครับแม้ตาบอดแต่ก็ขอสู้นะฮะเออนี่นะครับนับถือใจมากเลยสำหรับคุณหญิงแมงมุมนะครับคุณผู้ชมที่ต่อสู้กับอาการป่วยโรค
จริงเหรอ
เอส แอล อี หรือโรคแพ้ภูมิตัวเอง
โอ้
รวมถึงป่วยเป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบครับ
ย โอ้ย
ทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้งแต่ก็ยังขอสู้ชีวิตกลับมาเดินหน้าทำงานที่เรารักที่เขารักนะฮะล่าสุดครับโพสต์ ไอ จี นะครับแจ้งข่าวว่าเตรียมกลับมาทำละครอีกครั้งแล้วจ้ากำลังใจจากแฟนๆครับแล้วก็เพื่อนๆคนดังหลั่งไหลเข้ามามากมายเลยในการรอดูผลงานอยู่นะครับโดยคุณหญิงแมงมุมโพสต์แบบนี้นะครับคุณแม่บอกว่า
ว่า
ตื่นเต้นจังที่จะได้กลับไปทำงานอีกครั้งแม้กระทั่งตาบอดขอบคุณพี่โน้ตที่เชื่อใจและก็ขอบคุณพี่โบ๊ทด้วยที่พร้อมจะลุยไปด้วยกันหวังว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับอืม
ค่ะ
นะฮะก็สู้มากนะฮะแล้วก็รอดูผลงานคุณหญิงแมงมุมกันต่อไป
เป็นกำลังใจให้คุณหญิงด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
ท่านหญิงท่านหญิง
อันหญิงเนาะ
ท่านหญิงแมงมุมนะคะพระธิดาของ
ก็มีเขา
แมงมุม พระธิดาเดี๋ยวนะพระธิดาของ ท่านมุ้ยป่ะ
ไม่แน่ใจอ่า
ไม่แน่ใจแต่จำไม่ได้แล้วแต่เมื่อก่อนเคยสัมภาษณ์พระองค์หญิงท่านน่ารักค่ะ
ครับ อืม ครับ
น่ารัก
อืมนะฮะก็
หายไวๆค่ะ
หายไปไวนะครับแล้วก็กลับมาสร้างผลงาน
พระพระพระปารมัยแข็งแรงสู้ๆนะคะค่ะนะคะ
ครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวพักไปกันก่อน
อ่ะ ฝากไปด้วย เอ็น เค ค่ะรายละเอียดเพิ่มเติมโทรหาเจ๊ปานค่ะ
ครับใครที่อยากจะดูแลสุขภาพด้วย เอ็น เค วันนี้นะครับดูแลสุขภาพป่วยง่ายไม่สบายบ่อยเป็นโรคภูมิแพ้หรือจะเป็นการแบบว่าระบบทางเดินหายใจมีปัญหาหรือจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่คุณต้องบูตให้ร่างกายคุณแข็งแรง
ค่ะ
บูตภูมิคุ้มกันดีๆเลยและยิ่งใครที่เคยป่วยมาเนี่ยต้องรีบทานนะเพราะ
ค่ะ
เอ็น เค ตัวนี้มีสารสกัดจากพลูคาวครับให้สารสำคัญอย่างเคอร์ซิตินในการไปยึดติดกับเซลล์ร้ายฆ่าเชื้อโรคในร่างกายออกไปและป้องกันไม่ให้ข้างนอกเข้ามาด้วย
ถูกต้อง
หนึ่งกล่องวันนี้ เอ็น เค ครับเห็นหน้าจอแบบนี้มีหกสิบเม็ดครับทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดเท่านั้นหนึ่งกล่องราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับแต่วันนี้ซื้อสองกล่องราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจนะครับโทรเลยเบอร์นี้นะครับศูนย์
ค่ะ
เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
อ่ะพักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ